นอกจากคนไปบุกรุกพื้นที่ป่าแล้วครับไฟป่าก็ยังเป็นอีกสาเหตุใหญ่ที่ทำให้ป่าในบ้านเราเกิดความเสียหายกันเป็นประจำนะครับอย่างที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นี่ก็เป็นอีกแห่งหนึ่งที่เกิดปัญหานี้ทุกปีแต่ว่าล่าสุดคุณปัดเสรีรักษ์ไปพบว่าปีนี้ทั้งเจ้าหน้าที่และก็ชาวบ้านเขามีความพยายามอย่างชัดเจนในการที่จะแก้ปัญหานี้ร่วมกันครับ
เจ้าหน้าที่ดับไฟป่าจากสถานีควบคุมไฟป่าห้วยฮ่องไคร้ขุนแม่กวงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ กำลังช่วยกันทำความสะอาดแนวกันไฟรอบบริเวณศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่ เนื่องจากพื้นที่ป่าโดยรอบมีเชื้อเพลิงใบไม้แห้งเป็นจำนวนมาก การทำแนวกันไฟจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องทำเพื่อไม่ให้เกิดไฟป่ารุนแรง หัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าห้วยฮ่องไคร้ขุนแม่กวงกล่าวว่าที่ผ่านมาได้มีการเข้าประชาสัมพันธ์กับชาวบ้านในหมู่บ้านโดยรอบ ในช่วงก่อนฤดูการเผาเพื่อกำหนดพื้นที่ชิงเผา ซึ่งได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านเป็นอย่างดี ปีนี้ยังคงเน้นการจัดชุดลาดตระเวนเคลื่อนที่เร็ว และส่งเจ้าหน้าที่สังเกตการบนหอสังเกตการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อเตรียมแจ้งข่าวให้เจ้าหน้าที่เข้าดับไฟในทันทีที่ได้รับรายงานเพื่อไม่ให้หมอกควันและไฟป่าส่งผลกระทบ
แล้วก็ช่วงมีนาเมษานี่จะเข้มข้นหน่อยนะครับจะมีลาดตระเวนเดินเท้าลาดตระเวนรถยนต์ แล้วลาดตระเวนมอเตอร์ไซค์ก็คือเคลื่อนที่เร็วนะครับแล้วก็หอดูไฟนะครับ สองอย่างท้ายนี่ก็คือหอดูไฟเนี่ยจะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับขึ้นตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงคืนแล้วก็ ลาดตระเวนมอเตอร์ไซค์หรือว่าเคลื่อนที่เร็วของผมเนี่ยจะตั้งแต่เช้าเหมือนกันจนถึงเที่ยงคืนเหมือนกันจะมีสอง สองผัดสองกะถ้าพูดง่ายๆก็คือสองกะครับ
ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริกล่าวว่าที่ผ่านมาศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริในแต่ละปีมีผู้เข้ามาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่องปีละไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน คน ซึ่งการศึกษาดูงานจะเน้นให้มีการปลูกฝังการหวงแหนรักษาและฟื้นฟูป่าอยู่ในการอบรมศึกษาดูงานด้วย เพื่อให้ตระหนักรู้ถึงความสำคัญของป่าโดยเฉพาะการเผาป่าว่ามีข้อเสียอย่างไร จนทำให้การเผาป่าเริ่มลดลง
ชาวบ้าน เกิดตัวอย่างเกิดไอเดียเอาไปปฏิบัติที่บ้านได้นะครับก็คือเกิดจาก ปากต่อปาก ปากต่อปากเสร็จแล้วทำตัวอย่างให้เห็นนะอย่างศูนย์เรียนรู้ต่างๆที่เรามีนะฮะทุกคนเข้ามาเรียนรู้ไปทำที่บ้าน ชาวบ้านพูดกับชาวบ้านง่ายกว่าที่ส่วนราชการไปไปพูดนะแต่ชาวบ้านก็จะเห็นในเรื่องของตัวอย่างแนวทางปฏิบัติ
ข้อมูลจากจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าพื้นที่เผาไหม้สะสมจังหวัดเชียงใหม่ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่า พื้นที่เผาไหม้ของจังหวัดเชียงใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้าแสนแปดหมื่นห้าร้อยแปดสิบสี่ ไร่ คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดเก้าห้า โดยพื้นที่เผาไหม้เกิดขึ้นในเขตพื้นที่ป่ามากที่สุด โดยเฉพาะพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ทำให้ปีนี้หลายหน่วยงานจึงระดมกำลังในการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งชาวบ้านก็ได้เข้ามาให้ความร่วมมือมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ในเขตป่า เพื่อลดการเกิดจุดความร้อนให้ได้มากที่สุด ปัดเสรีรักษ์ ThaiPBS รายงาน